สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกับคลิปที่สองของหน่วย การเรียนรู้ที่หนึ่งในสาระภูมิศาสตร์กันนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยคุณครูจะสอนเรื่องของความสัมพันธ์ของตำแหน่งที่ตั้งระยะของทิศนะคะ คลิปนี้ หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็จะมีแบบทดสอบให้นักเรียนฝึกทำด้วยนะคะ อ่ะเด็กๆมาดูกันค่ะมาดูเนื้อหากันก่อนสิ่งที่เราจะได้เรียนในวันนี้ ความสัมพันธ์ของตำแหน่งที่ตั้งระยะของของสิ่งต่างๆตำแหน่งที่ตั้งสิ่งต่างๆมีตำแหน่งที่ตั้งหรือที่อยู่การรู้ตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆทำให้เราเนี่ยรู้สิ่งนั้นว่ามีความสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่อย่างไรเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่ง อย่างเช่นหนึ่งที่ตั้งของโรงเรียนอยู่ในที่ราบลุ่มจึงได้รับอิทธิพลจากน้ำท่วมมากกว่าอยู่บนที่ดอนก็คือ เอ่อที่ราบลุ่มเนี่ยน้ำจะท่วมขังน้ำฝนตก น้ำก็ท่วมและแต่ที่ที่ดอนมันก็จะสูงขึ้นน้ำก็ท่วมไม่ถึงนั่นเอง สองที่ตั้งที่อยู่เชิงเขาต้องระวังดินหรือน้ำป่าไหลหลากนะคะนี่คือเป็นตัวอย่าง ระยะสิ่งต่างๆมีระยะกับสิ่งอื่นๆเสมออย่างเช่นอยู่ติดกันอยู่ชิดกันอยู่ใกล้กันอยู่ห่างกันระยะมีความสำคัญต่อการเดินทางเช่น บ้านนักเรียนอยู่ใกล้โรงเรียนมากกว่าบ้านเพื่อนจึงทำให้มาโรงเรียน ถึงก่อนอะไรอย่างเนี้ยนะคะ อย่างเช่นเด็กอยู่ติดกับวัดอยู่ติดโรงเรียนเด็กอยู่ใกล้วัดหงส์วัดหงส์ก็อยู่ใกล้โรงเรียนเด็กๆก็มาคนที่อยู่ใกล้โรงเรียนก็มาถึงก่อนคนที่อยู่โพสามต้นโพสามต้นก็จะห่างไปอีกนะคะ ทิศเป็นเครื่องมือที่บอกความสัมพันธ์ของตำแหน่งของสิ่งต่างๆเด็กๆมาดูทิศทั้งหมดมีสี่ทิศซึ่งเป็นทิศหลักและก็มีทิศรองอีกสี่ทิศเด็กๆดูในการ บนคอมพิวเตอร์นะคะทิศหลักก็มีทิศเหนือถ้าโรงเรียนวัดหงส์ของเราทิศเหนือก็ติดกับสน.บางกอกใหญ่ ทิศใต้ติดกับวัดหงส์รัตนารามและทิศตะวันออกล่ะ อ่าติดกับสถานีอนามัยศูนย์สามสามนั่นเองและทิศตะวันตกล่ะคะอ่าติดกับถนนอิสรภาพหรือหันหน้าไปฝั่งถนนอิสระอิสรภาพที่เหลือก็จะเป็นทิศตะวันออก เฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียง เฉียงเหนืออะไรอย่างเงี้ยเป็น แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่คือทิศรองนะคะ ทิศมีความสำคัญต่อการเดินทางหากเดินทางไปสู่ทิศจะทำให้ไม่หลงทาง ให้ระยะเวลาในการเดินทางสั้นและไปถึงจุดหมายให้ถูกต้อง ฉะนั้นเด็กๆก็ต้องดูเรื่องของเข็มทิศให้เป็น เดี๋ยวเปิดเทอมเดี๋ยวคุณครูจะสอนของจริงเลยนะคะ เวลาเด็กๆไปไปไหนก็อาจจะถือเข็มทิศไปเข้าค่ายลูกเสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะไม่ให้เราหลงทางได้ ถ้าเราดูเป็นนะ การเขียนแผนผังของโรงเรียนและชุมชน วิธีการเขียนแผนผังอย่างง่าย กำหนดสิ่งที่ต้องการเขียนบนแผนผังอย่างเช่นกำหนดเลยว่าโรงเรียนวัดตลาดอยู่ตรงไหน แล้วก็รู้ระยะที่ตั้งของทิศในการเขียนนะคะ อ่า สำออกสำรวจของจริงก่อน แล้วเราก็ถึงจะมาเขียนเขียนโครงค่าเขียนโครงคร่าวๆของแผนผังว่าประกอบด้วยสถานที่ใดบ้าง ฉะนั้นเราต้องไปสำรวจก่อนที่เราจะจะมาทำมาเขียนเขียนแผนผังนะคะ นำข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดที่ได้จากการสำรวจเขียนแผนผังเป็นสัญลักษณ์อย่างง่ายๆ นำแผนผังที่ได้สำรวจตรวจสอบความถูกต้องก่อนนะคะ อ่าว่าทิศอยู่ตรงไหนห่างกันอย่างไรทิศเหนือทิศใต้สถานที่อะไรอยู่ใกล้เคียง นี่คือตัวอย่างของแผนผัง แผนผังหรือแผนที่เวลาเขาจะเขียนนะคะเด็กๆเขาจะต้องกำหนดเอ่อเขาจะต้องกำหนด สัญลักษณ์เอาสัญลักษณ์มาแทนก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนอย่างเช่น ห้องพยาบาลก็แทนสัญลักษณ์เป็นสีแดงเลขบวกห้องน้ำก็จะมีรูปผู้หญิงผู้ชายห้องอาหารอยู่ตรงไหนแทนสัญลักษณ์เป็นอาหารเป็นช้อนอะไรอย่างนี้นะคะห้องประชุมอะไรเงี้ย ถ้าจะเขียนก็ต้องแทนสัญลักษณ์ก่อนโรงเรียนก็เหมือนกันนะคะเสาธงอยู่ตรงไหนห้องประชุมอยู่ไหนสนามฟุตบอลอยู่ตรงไหนนี่คือแผนผังโรงเรียน อ่าคลิปนี้จบการนำเสนอนะคะต่อไปก็เป็นแบบทดสอบค่ะเด็กๆนะคะแบบทดสอบเนี่ยเด็กๆจะได้ชมในคลิปต่อไปนะคะทั้งหมดมีสามคลิปนั่นเองสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเด็กๆไปทบทวน เนื้อหาตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองก่อนนะคะแล้วเรามาชมคลิปที่สามกันนะคะบททดสอบหลังเรียนและเด็กๆก็จะได้ทำความรู้ความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ